สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอเนี่ย เป็นเรื่องของ สังคมธรรมาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ผมพูดหลายครั้งเรื่องสังคมธรรมาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข มีคนถามว่า อะไรคือสังคมธรรมาธิปไตย นะฮะ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข เอาเป็นว่าพอดี นะ ผมสอบ จบปริญญาเอกนะและขอไปพบท่านดอกเตอรอาทิตย์อุไรรัตน์ นะท่านก็แสดงความยินดีจับมือเป็นคนแรกซึ่งก็คงเป็นประวัติศาสตร์นะภาพประวัติศาสตร์ก็ถ่ายขึ้น Facebook นะ แล้วท่านได้มีโอกาสเอา คลิป นะของมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ย ในการประถมนิเทศนักศึกษา และมีคลิปหนึ่งน่าสนใจมาก ให้ผมดูนะ ผมก็ดูเสร็จ ปรากฏว่าท่านพูดเรื่องของสังคมธรรมาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ได้ดีมากผมก็เลยว่าขออนุญาตนะท่าน ผมขออนุญาตเอาคลิปนี้ นะครับมาเปิดให้หุ้นส่วนทุกท่านได้ดูว่าสังคมธรรมาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ย คืออะไร ท่านผู้ชมลองไปชมดูแล้วท่านผู้ชมจะเข้าใจมากขึ้นอ๋อ นี่คืออนาคตของชาติ
มหาวิทยาลัยรังสิต คือขุมพลังแห่งปัญญาของชาติ คือศูนย์บ่มเพาะภูมิปัญญา และสร้างผู้นำในระดับสากลของชาติ เพื่อปฏิรูปประเทศไทย ไปสู่สังคมธรรมาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข สังคมธรรมาธิปไตย คือสังคมแห่งความดีงาม สังคมแห่งความสงบสันติสุข สังคมแห่งความอุดมสมบูรณ์ สังคมแห่งความเอื้ออาทร ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน และเป็นสังคม ที่ไม่มีความเหลื่อมล้ำต่ำสูง การบริหารบ้านเมือง ก็มีคุณธรรม มีจริยธรรม ยุติธรรม และมีธรรมาภิบาล ประชาชนมีความสุข มีโอกาสที่ทัดเทียมกัน มีความสามารถที่จะประกอบสัมมาอาชีพของตนเองได้ อย่างมีศักดิ์ศรี มั่นคงยั่งยืน และเจริญรุ่งเรือง เรา จะก้าวไปสู่สังคมธรรมาธิปไตยได้ ก็ต้องอาศัยประชาชน ได้รับการศึกษา ที่เป็นการบ่มเพาะ ภูมิปัญญา เพื่อร่วมสร้างความเข้มแข็ง ความมั่นคงยั่งยืน และความเจริญก้าวหน้า ให้กับสังคมและประเทศชาติ ด้วยคุณธรรม และจริยธรรม มหาวิทยาลัยรังสิต จึงมีเจตจำนงอย่างแน่วแน่ ที่จะบ่มเพาะภูมิปัญญา และสติปัญญา ให้ลูกรังสิตทุกคน ได้มีความรู้ความสามารถ ทั้งในด้านวิชาการ วิชางาน และวิชาคน ที่ครบวงจร สมบูรณ์แบบองค์รวม เพื่อ มุ่งสร้างความสำเร็จ และความเจริญก้าวหน้า เรา จึงต้อง มุ่งสู่ สังคมธรรมาธิปไตย การศึกษา ของมหาวิทยาลัยรังสิต จึงต้อง เป็นนวัตกรรม ที่ เราต้องเปิดขอบฟ้า ศึกษาจากโลกกว้าง แห่งความเป็นจริง โดยไม่มีขอบเขตจำกัด เราจะมุ่งสู่ ความ รุ่งเรืองของบ้านเมือง เราจะต้องสร้าง บัณฑิต ที่ดีที่สุด ที่เก่งที่สุด ที่สามารถที่สุด และ สำเร็จที่สุด การศึกษา ของมหาวิทยาลัยรังสิต จึงมุ่งสร้างผู้นำ ในระดับสากล ที่เป็น world class state of the art และ excellence ผู้นำในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงหัวหน้า ผู้นำ ไม่ได้หมายถึงผู้แสวงหาอำนาจและโอกาส แต่ผู้นำ คือผู้ที่จะสร้างนวัตกรรม เปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางที่ดีงาม มากที่สุด ผู้นำ ไม่ใช่ผู้มักใหญ่ แต่ผู้นำ ต้องเป็นผู้ ใฝ่สูง การศึกษา ของมหาวิทยาลัยรังสิต จึงต้องเป็นนวัตกรรม ที่เปิดขอบฟ้า ศึกษาจากโลกกว้าง แห่งความเป็นจริง โดยไม่มีขอบเขตจำกัด เราจึงต้องอาศัยประสบการณ์ จินตนาการ การวิเคราะห์ การวิจัย การสังเคราะห์ และความมุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จ และความเจริญรุ่งเรือง ให้ได้
หุ้นส่วน คงเข้าใจแล้วนะ นี่คือสังคมธรรมาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข คือคุณธรรมความดีมีธรรมาภิบาล นะ สมัย สยามเมืองยิ้ม จะกลับคืนมาความสันติสุขก็เกิดขึ้น เป็นการปกครองที่เหมาะกับพฤติกรรม ประเพณี สีผิวชาติพันธุ์และศาสนา นะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องเพ้อฝันนะ มันเป็นรูปแบบโครงสร้างเชิงการปกครองที่เหมาะกับประเทศไทย นะครับแต่เรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถูกนำเสนอต่อสังคมและสังคมโดยส่วนใหญ่ก็เห็นชอบมานานแล้วล่ะ แต่เราไม่สามารถทำได้ เพราะคนทำไม่ชำนาญนะก็หวังว่าสักวันหนึ่ง นะไม่ว่าจะเป็นยุคใดๆก็แล้วแต่ความคิดเหล่านี้จะถูกสอดใส่และนำไปให้ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่มีอำนาจได้ทำในสิ่งถูกต้อง พวกเราผู้ชมก็เป็นกำลังใจ นะก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้ประเทศชาติเปลี่ยนแปลง นะฮะเข้าสู่สังคม แห่งความดีมีคุณธรรมประชาชนมีความสุขได้ครับ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็แล้วกดกระดิ่งใต้คลิปพอกดกระดิ่งเสร็จเวลาคลิปใหม่ๆมาท่านก็จะได้ชมได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคลิปแนะนำอีกสองคลิปนะท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกชมได้เลยครับขอบคุณครับ